ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ 20 พฤษภาคม พศ 2564 นั่นเองนะครับ ทางทีมงานของ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง ก็จะมีปล่อยรถทั้งหมดอยู่ 6 คัน เอาบวกอีก 1 เป็น 6 <laughs> อีกมือหนึ่งจับกล้องนะครับ ก็จะมีของพี่ต่าย 3 คัน แล้วก็ของพี่พิชิต 3 คัน ก็ส่วนจะเป็นรุ่นไหนกันบ้างเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดู ซึ่งเมื่อกี้ก่อนจะมานะครับ มาถ่ายพี่ต่ายก็เพิ่งเช็ดรถเสร็จ โอ้โห เป็นลูกหมาตกน้ำเลยเหงื่อก็ออกขนาดแต่เช้านะเหงื่อออกเหงื่อแตกเหงื่อแตน <laughs> กลิ่นเริ่มมาแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยววันนี้พี่ต่ายจะปล่อยรุ่นไหนกันบ้างเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดู แล้วก็ตอนที่ไปส่ง FC ของ คุณ แม่จำหลัดนะครับคุณพ่อจำหลัดสิคุณพ่อจำหลัดกับคุณแม่เขียวนะเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูไปดูกันเชิญครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยคันแรกก่อนละกันนะครับคันนี้ก็จะเป็นของพี่พิชิตนั่นเองโดยรุ่นรถนะครับคันนี้จะเป็นเจ้าตัว All New Mu X นะครับเกรด Ultimate เป็นเครื่อง 1.9 ราคา 1,446,000 บาท ก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆในกลุ่มรถ 7 ที่นั่งนะก็ต้องบอกว่าเขามีความสปอร์ตมากจริงๆ เจ้าตัว All New Mu X คันนี้มันคุ้มค่ายังไงนะครับก็อย่างที่พี่ต่ายเคยบอกไปเรื่องไฟหน้านะครับก็มีความโฉบเฉี่ยวหรูหรามากขึ้น พร้อมกับนะครับระบบความปลอดภัยที่ครบไม่ว่าจะเป็นพวก ADAS นะครับหรือเป็นพวกระบบออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันถุงลมนิรภัย 6 จุดอะไรเงี้ยซึ่งมันคุ้มค่าอยู่แล้วนะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูคันนี้เขามาทำอะไรกันบ้าง ก็มีการใส่นะครับอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มนะครับ ไอตัวนี้อ่านว่าอะไร รีฟินเนอร์ไหม ใครอ่านออกก็อ่านไปเด้อ ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับที่ก็ใส่เพิ่มก็จะเป็นตัวหนังสือตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็มีชุดสเกิร์ตมาให้ด้วยนะชุดสเกิร์ตชุดหน้าก็จะเป็นแบบนี้ถ้าใครนะครับ อยากจะแต่งแบบนี้ก็ดูคลิปนี้ได้นะเอาไปแต่งแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูไอ้ตัว สัญลักษณ์ต่างๆของเขาเผื่อใครจะรู้ราคารู้ยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ชุดสเกิร์ตหน้าเพิ่ม 24,000 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็น freeform นะไอ้ชุดหน้ามัน อ่านผิดก็ขออภัยนะครับ 24,000 บาทได้ตัวหนังสือชุดสเกิร์ตหน้าแล้วตัวไหนอีกนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้นพี่ต่ายให้ดูตรงนี้เจ้าตัว All New Mu X คันนี้นะครับเข้ามาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนั่นเองจากโรงงานนะแล้วก็จะมีชุดนี้มาด้วย เนี่ยชุดตรงบันไดข้าง ก็จะเป็นตรงนี้อันนี้ก็จะเขียนคำว่า Freeform เหมือนกันสำหรับใครที่ชอบแบบนี้ก็สามารถแต่งตามกันได้เลยนะ อันนี้จะเป็นของพี่พิชิตนะครับลูกค้าจะรับวันนี้ขอแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าด้วยแล้วก็ตรงไหนที่ได้มาอีกนะครับตรงไหนที่ได้มาอีกก็จะเป็นเจ้าตัวนี่ สเกิร์ตหลังมาพร้อมกับท่อคู่ท่อหลอกนะ แล้วก็ตัวไอเนี่ย MU-X อันนี้ให้ดูชัดๆก็ได้อะ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ มีตัวสเกิร์ตที่อยู่ตรงกลางนะเขาเรียกว่าคาดเอวไหม <laughs> ไอ้สปอยเลอร์เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมีให้ด้วยนะ เนี่ยอันนี้ไม่ได้มีเวลารีวิวเต็มๆ เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูอีกหนึ่งคันให้ดูเต็มๆก่อนไปเผื่อใครสนใจเผื่อใครชอบคันนี้ ใช้กล้องมุมกว้างก็จบแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกคันต่อไปกันคันนี้นะครับก็จะเป็นของน้องวีรพลพกาเกตนะเป็น FC จากอำเภอละหารทรายเดี๋ยวจะมารับรถในวันนี้นะครับก็คันนี้เป็นรุ่นไหนคันนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด S นั่นเองราคาเงินสดของเขาจะอยู่ 693,000 บาทนะครับ 693,000 บาทก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับถูกใจบรรดาวัยรุ่นหรือ คนที่อยากมีรถ4ประตูคันแรกเพราะว่าเจ้าคันนี้ราคาเขาไม่แพงกระจังหน้าของเจ้าตัวเกรด S นะครับก็ต้องบอกว่าดุมากๆเขามาพร้อมกับกระจังหน้าสีเทานี่เป็นแบบนี้เลยไฟหน้าก็จะเป็นแบบ multi-reflector โอ้โหสุดยอดครับมีการไปทำอะไรมาบ้างนะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าเดิมๆมันจะเป็น ล้อแม็กเนี่ยไม่ใช่ล้อแม็กสีล้อกระทะขนาด15นิ้วจากโรงงานนั่นเองแต่ว่าของน้องวีรพลนะครับเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวแม็กซิ่งคันนี้จัดทรงหน้า1หลัง2นะเผื่อใครอยากดูเดี๋ยวพี่ต่ายจะหาจังหวะถ่ายให้ดูนะครับ ก็แม็กจะเป็นตัว N5 แล้วก็มีครอบล้อมาให้ครอบดุมปิดดุมมาให้ยางก็จะเป็นของอะไรนะไอตัววีนอมไหม ก็ข้างหน้าใส่สตัดปรับเกลียวนะครับนี่ก็จะเป็นตัวนี้ สุดยอดครับสวยมากๆสวยมากๆแล้วก็ด้านในนะครับอันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมส่งมอบนั่นเองนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่สวยครับสวย ถามว่ายื่นไหมนิดนึงนะครับพอประมาณโอ้โห ก็หล่อด้านท้ายของเจ้าตัวเกรด S นะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีกันชนท้ายมาให้แต่ก็สวยไม่แพ้ในรุ่นอื่นๆเลยทีเดียว ขอแสดงความยินดีกับน้องวีรพลภกาเกตนะครับก็ขอให้รวยๆเฮงๆส่วนอีกหนึ่งคันนะครับก็จะเป็น FC ของพี่ต่ายที่อยู่อำเภอ ละหารทรายไม่ใช่ละหารทรายของน้องประกาศน้องของน้องวีรพลดิคันนี้ก็จะเป็นของ คุณพ่อจำหลัดนะครับแล้วก็คุณแม่เขียวนั่นเองที่พี่ต่ายจะไปส่งในวันนี้คันนี้รีวิวให้ดูแล้วนะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z นั่นเองเกียร์อัตโนมัติราคาเงินสด 924,000 บาทเจ้าคันนี้เข้ามาพร้อมกับเจ้าแม็กเลนโซขนาด 20 นิ้วแล้วก็ยางนิโตะ420 นั่นเองก็ต้องบอกว่าเจ้า 2 คันนี้นะครับสวยมากๆ แต่งสวยทั้งคู่นะครับรถอีซูนี่ก็ต้องบอกว่า รุ่นไหนก็สวยเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงครับ นี่ก็จะเป็นตัวนู้นอันนี้เป็นของน้องวีรพลนะ เดี๋ยวตอนที่ลูกค้าจะมารับรถนะพี่ต่ายจะก่อนที่จะเอารถลงพี่ต่ายจะไปตั้งมุมถ่ายรูปเก็บรูปไปให้ลูกค้านั่นเอง สองคันนี้3คันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันที่4กันบ้างคันที่4จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 X Series นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาราคา 939,000 บาทนั่นเองก็จะเป็นของพี่พิชิตนะครับนี่ X Series นะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้มันขายดีมากๆเพราะว่าเอกลักษณ์ความเป็นตัวตนของมันเนี่ยแตกต่างจากรุ่นอื่นโดยสิ้นเชิงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว กระจังหน้าแบบเงานะครับสีดำเงาแล้วก็โลโก้ของ Isuzu สีแดงนั่นเองสติ๊กเกอร์คาดหน้าที่ฝากระโปรงนะครับมีมาให้แล้วตัวนี้มานะครับพร้อมกับล้อแม็กหล่อๆขนาด18นิ้วเลยยางจับยัดไปเลยนะครับเป็นยาง265 60 18ยางของ Bridgestone แท้ๆเจ้าตัว X Series คันนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็น sport bar ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะนี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหอันนี้เป็นจุดขายอีกหนึ่งจุดเลยที่ทำให้เจ้าคันนี้เขาขายดีมากๆสุดยอดครับ นี่ สวยครับด้านท้ายของเขาก็จะเป็นแบบนี้มาพร้อมกับกันชนท้ายแบบ built-in ไฟท้ายแบบ LED กระบะ liner ของเกรด X Series นะกระบะ liner ของเขาก็จะเป็นกระบะ liner แบบนี้เป็นชุดของ Isuzu แท้ๆติดตั้งมาจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งคันไป วันนี้หัวร้านรีบมากๆนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้มาถึงโชว์รูมตั้งแต่ตี 5:50นะเตรียมรถเสร็จแล้วคันนี้ที่เห็นนะครับก็จะเป็นของน้องนุสบาเป็น FC จากอำเภอพุทธไทยสงฆ์เช่นเดียวกันเดี๋ยวคันนี้จะมารับรถเองนะพี่ต่ายต้องรอให้ FC จากละหานทรายแล้วก็พุทธไทยสงฆ์มารับรถก่อนถึงจะไปส่งคุณพ่อคุณแม่จำหลัดได้นะครับ คุณพ่อจำหลัดคุณแม่เขียวโดยรถที่นุสบาน้องนุสบา FC จากเกาหลีเลือกใช้แล้วให้คุณแม่เพ็ญศรีมารับรถแทนนะครับจะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด ZP เกียร์อัตโนมัติราคาอยู่ที่ 997,000 บาทก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยู่ในใจของหลายๆคนรวมทั้งพี่กระต่ายน้อยหอยสังเองด้วยนะกระจังหน้าของเจ้าตัว Highlander รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมหรูหรามากๆเลยทีเดียวไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกันไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้เป็นหลอด LED ด้วยก็ต้องบอกว่าเวลาที่เขาเปิดใช้งานมีความหรูหรามากๆเลยทีเดียว เจ้าตัวเกรด ZP นะครับเขาจะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับเป็นแม็กปัดเงาอันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าถอดออกปุ๊บนะครับคนหาวิ่งซื้อเพียบกันเลยทีเดียวแม็กถอดรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเขามีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวบันไดข้างติดตั้งมาจากโรงงานนะครับคันนี้อาจจะมีคนสงสัยว่าติดฟิล์มขนาดไหนเอ่ยก็ด้านหน้า 60 ด้านข้าง 80 นะครับนี่ ขอแสดงความยินดีกับน้องนุสบาด้วย วันนี้ของน้องวีรพลไม่ได้มารับรถเองนะมอบอำนาจให้คุณพ่อมารับรถแทนนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านท้ายของเจ้าตัว ZP นี่ อันนี้สติกเกอร์มหามงคลนะครับมีแล้วไม่จนมีแล้วรวยสติกเกอร์ของหัวล้านนั่นเองมีมาให้ติดให้ทุกคันนะครับเจิมให้ทั้ง3คันแล้วทีนี้เราไปดูคันที่6คันน้องนุชสุดท้องกันบ้างนะครับโดยเป็น4ประตูเหมือนกันเฮ้ยวันนี้4ประตูมันขายดิบขายดีจังวะคันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด LDA สีบรอนซ์เงินราคาอยู่ 786,000 บาทนั่นเองก็ต้องบอกว่าเฮ้ยถึงฉันจะเป็นตัว L แต่ฉันก็ LDA นะความหรูหราฉันไม่แพ้ใครแน่นอนแกสังเกตได้ดูดิกระจังหน้าฉันเป็นแบบโครเมียมนะเขาจะบอกอย่างนี้เลยไฟหน้าก็เหมือนกับรุ่นอื่นนะครับเป็นไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED ถึงจะเป็น LDA นะครับไฟตัดหมอกเขาก็มีมาให้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น คนที่เลือกใช้รถรุ่นนี้นะครับนอกจากได้ความหรูหรายังได้ความคุ้มค่าในเรื่องของราคาที่ไม่แพงอีกด้วย นี่ LDA คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 16 นิ้วเป็นแม็กสีบรอนซ์นะนี่ก็จะเป็นแบบนี้บันไดข้างตัวเตี้ยเขาไม่มีมาให้ระบบความปลอดภัยนะครับมาตรฐานเลยระบบเบรก <laughs> ABS แล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้าจะรีบไปกินข้าวรีบทำรีบพูดรีบจบ <laughs> โอ้โหบางคนบอกไอ้หัวร้านในงานหยาบจริงๆไม่คือจะรีบนั่นไงเพราะเดี๋ยวลูกค้าจะทยอยมาแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย ครับกันชนท้ายนะครับก็จะเป็นกันชนท้าย built-in ที่มันออกแบบมาเฉพาะเจ้าตัวเกรด LDA ตัวเตี้ยโดยเฉพาะมันจะไม่เหมือนกับเจ้าตัวยกสูงนั่นตัวยกสูงจะเป็นแบบนู้นตัวเตี้ยจะเป็นแบบนี้ สวยนะครับไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะครับก็สุดท้ายพี่ต่ายก็ขอแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของของเจ้าตัวน้อง LDA คันนี้แล้วก็เจ้าตัว X Series Speed คันโน้นนะครับแล้วก็น้องบุษบาน้องนุสบานะครับ FC ของพี่ต่าย อีกคันหนึ่งก็จะเป็นของนี่คุณพ่อจำรัดคุณแม่เขียว นะครับก็จะเป็นคันนี้อันนี้พี่ต่ายเสียดายมากๆนะครับของน้องวีรพลเนี่ยที่ยังไม่ได้มีโอกาสให้ ดูเต็มๆเดี๋ยวดูรถเต็มๆกันนิดนึงรอบๆเผื่อมีใครอยากเห็น อันนี้จะเป็นการจัดทรงหน้า1หลัง2นะ เนี่ยก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียว ถามว่ากระด้างไหมไม่กระด้างครับเพราะว่าเขาโหลดไปน้อยมาก ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ที่ออกรถไปวันนี้ก็รวยๆเฮงๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวตอนนี้พี่ต่ายจะขอถ่ายรูปนะครับไว้ให้กับลูกค้าก่อน เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าก็ตอนที่ลูกค้ารับรถไปแล้วก็ขอปิดกล้องนะครับแจ้งว่าปิดกล้องนี้เริ่มดีเฮ้ยของพี่ต่าย50,000แล้วนะ50,000แล้ว <laughs> โอ้ดีใจดีใจ <laughs> ช่องกระต่ายน้อยหอยสัง 50,000แล้ว <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนชื่อเป็นช่องกระต่ายน้อยหอยสังดีกว่าไหม <laughs> เผื่ออีซูเขาไม่อยากใช้ช่องเขา <laughs> โอเคก็ขอให้ FC นะครับทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ